ลงปลาบรรณาจารย์นะครับ อ้าว ยิงปืนแล้ว อ้าว หว่าน
ปาด ไอ้เกม ข้างหลังเจ้าเนี่ย
โอ้ย มัดจอมไว้
ไอ้เกม ข้างหลังเจ้า ไอ้เกม ไอ้เกม ข้างหลัง
ปาด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ห้างพุ้นน่ะ
แม่ปลากระพงนั่นน่ะ แม่ปลากระพง
เราบ่สนใจแล้วว่ะ ตัวน้อยโพด
ใหญ่นะ
เป็นไดแหเฮา
ปะโด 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 ไอ้
เอาแต่เหอะใหม่ <laughs> โอ้ ปลาอยู่โค้งนี่คือคักแต่ว่า โอ้
โดดดงๆ เนาะพุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
แม่ แม่ พุ้นน่ะ ขาวลาก
ขาวลาก
อุ้ย ไกลๆ พุ้นนะ
นี่ไง พ่อเจ้ากลับบ้านเลยหมู่นั่น
กล้องก็ซูมบ่ได้
เอาพวกเจ้ามีแต่อันนี้อยู่นี่บ่ บ่ลงบ่ลูก
นู่นไง
คือว่ายืนเท่อยู่ คือบ่ลง ไอ้หล่าคือว่าสิลอยน้ำ
ตอนบ่าย
ตอนบ่าย
ให้ปลามันหมดก่อน
โอ้ย ก็ลงไปงมปลา ยังมาให้รอปลาหมดอยู่ กลัวปลาสวบดากบ่
โอ้ย เห็นมีเบิดไหม
เริ่มสั่นแบบนี้
นี่เหมือนมาทำงานเลยวะ
ที่หมดเก่าตัวใหญ่ในแม่ลูกที่หันลุมอุ้มลงไปจั่งซั่น
สะดุ้งเล่าขึ้นซ่าโพด
เอาตาต้า เอาคราวนี้มา
คนบ่หนา
แม่งจะได้ปลาใหญ่หรือทั้ง
ปลามันเยอะอยู่
ไอ้ผ้าเฮ้อห่อนะ ไอ้ผ้าพักจบนะ บ้านไม่เบียด
ไม่ดำ
ขายสะดุ้งไรเกม
โอ้ย เสี้ยนแหแม่
แหน้อยๆ ไปติดบักแห้งนะมันก็หันจิ้ว
นี่เลยระเบิดแห
แหบ่ล่ะ
นี่ได้เบิดเอาอยู่บ่
ไหลแพ้พุ่นเฮา
วันนี้น้าตั้มไม่ขาขาวแล้ว
วันนี้ไม่ขาขาวเลย
วันนี้ขาชมพู
นี่ขาเลยอะ
พี่ซี่ต้องแบบสะดุ้งด้วยครับ
จะขาจะแข้งอยู่ซะ ขาแข้งอยู่คนละหม่องตัว
บ่เป็นหยังเพิ่นมีขายแม่
โอ้ย ขายบ่คุ้มค่าซื้อ
สัตว์ลงมาเหย่าคุณตา เอาอีเป็กมันสนามมันนี่
แม่นบ่นี่มาทำไม
โอ้ บอกแล้วให้ปีกวันบริษัทแบตเนาะ
มันเหย้าไปน้ำป่าเหย้าไปน้ำป่า
เอาลิ้นให้เราเนี่ย
ลิ้นโลจะไปย่านมันนั่นเราบ่ทำลายเจ้าดอก เอามาแม่เฟิร์สนั่นแม่เจ้ากู
เสียยืดก็บ่มี
เอาคือบอกซื้อมาหาคู่ไหม โอ้เอา
นี่กินมาแล้ว
นี่ครับ เติมกันเนาะ ผู้กิน
ชาแบตลูกพี่ก่อน
ผู้กินลิ้นก่อน
บ่เราบ่ทำไรไอ้ดอก
ผู้ลิ้นกินก่อน บักกู บ้านได้ตีนทะดุงเพิ่น
ถ้ากันแก้เอา
เดี๋ยวดังเขียวมาลูกเบิด ไป
ด่างมาลากเลยเฮา
เจ้าเที่ยงก่อนจังล่ะ
พุ่นครับทางพุ่นป่าทั้งหลายอยู่โค้งพุ่น
ซักลงไปซักมาเพิ่น
หมองสะดุ้งใหญ่พุ่นครับ
ซักอ้อมไว้
งาอะไรบ่
ปวดฉี่เนาะ
เนี่ยมาไม่ทันตอนนี้ ตอนปลามันโดดขึ้นจาก
โอ้ย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เอาตกห่านแล้วทั้งหนึ่ง <laughs> โอ้ยออกแล้วออกแล้ว
ย่า ย่า
อ่านเพิ่นเด้
ย่า
ดึงคืนแม่ลงเข้าไหม
เบิ่งไอ้บอยว่านเฮียครับ นี่โอ้ยเหย้าไปน้ำป่า
โอ้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอง
เหล่าเซียนทั้งหลาย
อยู่นะว่า เอาออกก่อนออกก่อน
ลอยๆลอยๆค่อยๆเบา
แหงน้ำดำทีแม่แหง
เอาไปเปลี่ยนไหม
แฮร์รี่หมวดเฮาทำงานไปนี่
ผ่านอ่อน
กู้ตาได้ถุงเขียวเนี่ยกู้ตา
บ่ได้ชาร์จแบตบ่เมื่อคืนเนี่ย
นี่จะเหอะนะ โอ้มันจะเหอะ บ่มีมันจะเหอะฟังเนาะ
มันต้องใหญ่ได้แล้วเฮา
สวยพี่บัว
เอ้าถืออยู่ตัวหั่น
มันมีตัวอยู่แต่มันออกเมื่อกี้นี่
เออไม่มีคำซุ่มสินะเฮาบ่เขาเฮาบ่เขา
มันห่าวบ่เขาตีนมันลอยเนาะ
เฮาบ่เขา
ปลามันต่ำอยู่เดียวนี่ ปลาตัวงาม สวยไหม
เขาเอิ้นปลาใส่บ่
ขาวสร้อย
อย่าทายแห้งตรงน้ำจอมบุรุษตีลูกพี่
จังได๋ก็เดี๋ยวนี้จกถึกป้องบ่
มันบ่คือจกแนวหนึ่งอย่างหนึ่งเนาะ
เดมีดน้ำผู้การที่
จกเป็นเตอร์นั่นบ่
อืม
เอา
เป็นเด้งเด้ง
มัดปากเด้อโดดออกเด้อ
โอ้ยมันก็คือใหม่เว้ย
เฮ้ย
แม่เจ็บแล้วดิ แม่เดี๋ยวหนูไป ยิงให้ดู
มันที่ตูแล้ว
ไอ้บอยว่าไงบอยเจ้านายเจ้าน่ะ
เกือบตก แม่ นู่น นู่น แม่คะ แม่คือว่าแล้ว ไอ้ปลาแม่ ได้ปลาแล้ว
เหลี่ยมนี่ปลาบ่ค่อยเข้าเนาะ จะอยู่พุ่น
ตายแล้วลูกพี่บ่เฮียมาบัด
แหงนี่โหมีแหง
ลุงป้า
ถามเฮา
เอ๊ะสะดุ้งไง
สะดุ้งใหญ่ยังถือกดีพูนไกลๆพุ่น
แม่นปลายังอ่ะ ปลายังตัวใหญ่เอา
ตัวใหญ่อยู่เด้
ปลายังเอาถ้าเบิ่ง น่าสิปลาไหนวะ
แม่เป็น
อันนี้ไหมปลายังวะ
อยู่
อันนั้นเที่ยวได้200บ่300
ต้องไป
ปลายัง
ไง300บ่สะดุ้งไง
ต้องได้ปลายังตัวใหญ่
ปลาตอง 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 ตอง 2 โลกว่าน่ะ
ผมพารู้เหรอว่าปลา
เราอยู่ใส่บ่เป็นยัง เดี๋ยวไปเอาให้
แม่พาหนูไปซื้อขนมหน่อย
เดี๋ยวค่อยไป ไปแล้วไม่ได้มานะ
ปลาขาวสอยหลายครับ
แม่ไปแล้วหนูอยากมา แม่พาเราไปซื้อขนมเนี่ย
ดังทางต่ำไหม
ก็มันหวานอยู่หั่นเด้
แม่ว่าพาเราไปซื้อขนมเนี่ย บัว ซื้อขนมไปเดี๋ยวก็มาเหมือนเดิม
มาชวนผัวมาลูก
เออ โอ้ น้ำ
ไปดอกไอ้คนมาเต็มๆ แม่งมองบ่ได้ว่าปวดบ่ครับผมเนี่ย
เอาครับ ตุ่มเดียว
โอ้ ดึงแฮงโพด
เอาดึงแฮงโพด
ตุ่มเดียว ตุ่มเดียว
ตัวนี้ละ
ปลาจะตัวงามครับ
งามกว่าปลาคนนี่ล่ะ งามกว่าปลากะหำคนนี่ล่ะ
งามกว่าปลากับเมียอ้ายเหรอวะ
บ่ บ่ บ่
เมื่อกี้ก็บ่มองสิ
เอา มันถือกล้องครับ
เมื่อกี้คุณไม่ได้พูดอย่างนี้
<laughs> ย่านกล้องตัวนี้
ปิดมันลงมาเลยนะ
นี่ครับ คักคัก
ปลาเก็บปลา
พี่เต้บอกเขาสองเลย
เก็บน้ำพดน้ำแล้ว
หักไม้ออก
พี่เต้บอกเขาสองก็จัดหนักเลยวะ
โอ้ย เราที่เด็ดดิ
ว่ายอมสามคน
ที่ได้ไปหุ้มเหรอกูตา
ก็ดีไอ้เจ้า
วนแต่สิไปห่มได้อยู่นี่
ฮะ
ไปเห็น
นั่นมันชั่วโมงเนาะ
พ่อดังไฟในห้องดังไฟ
แล้วกินด้วยบ้านนี่
เอาตัวที่มันกลางมาข้าวว่าได้กิน
เอาที่เฮียไปเราไม่ได้อยากมันถือขึ้นได้อีก
หลายครับ คุณน่ะ โอ้ย เต็มแหอยู่
เอาปีนี้บ่มีหน่วยข้าวบ่
โอ้ น้ำ
ข้าว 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 ไอ้เสียบข้าว หน่วยข้าวมันหยุดกินปลา
ข้าวประมาณสิดีกว่า
มากับลูกน้องคือตีนกูอีกละ
ผู้ใดล่ะ
ถือเครื่องลูกพี่ลูกน้อง
เมียเพิ่นไง
บัก 200
200 ไอ้หนุ่มกินเลยนะ
มื้อวานบักฮาหนึ่งไอ้บักฮาโบก็ขี่รถแห่โลงศพอยู่บ้านหลุงใหญ่อยู่หั่น แห่หาที่แตก
ปืนรถแบบปาดแบบปาดอยู่แมง ตุ้มคือกันว่าใจกัน
แห่สองผืนเลยว่ะตุ้มเนี่ย
เบียดเบียด
นี่แหละ เอาแห่ไปแม่
เต็มเผา
เป็นวานเป็นยาได้ปูเอ้ย
บักนี่มาเล่นตัวเนี่ยต่ำ
โอ้ หลายหลายลูกพี่มันอยู่น้ำเผาแม่ มันยุ่มมันเรียกว่าปีนจิกมันเดือดเนาะ
เจ้าจะเบิ่งตัว
ยามลงเนาะ มันฟูอยู่ของเนาะ กดน้ำวะ เรียกมันนะ
เห็นน้ำมุดน้ำจริงว่าจะมุดน้ำกดซะเนี่ย